ท่านสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ภูวินวุฒิจักรจังหวัด
เป็นผู้มอบ
มุกดาหาร
เหรียญรางวัลและตุ๊กตามัสคอตน้องมัสยาครับ ปลายี่สกนะครับ ชื่อดังของจังหวัดกาญจนบุรี
รองชนะเลิศอันดับ2 นวพล ก่อการุณพงศ์จังหวัดปทุมธานี
พร้อมประกาศนียบัตรด้วยนะครับ
รองชนะเลิศอันดับ1 รักพล ผลพุทธ จังหวัดภูเก็ต
เสื้อเดียวกับท่านนายกสมาคมแล้วครับนักกีฬาภูเก็ตครับ
และรางวัลชนะเลิศ
เหรียญเงิน
ณัฐดนัย เนตรทิพย์จังหวัดกาญจนบุรี
และเหรียญทองครับกาญจนบุรี เจ้าภาพนี่ ตั้งเป้าหมายว่าจะโค่นแชมป์อย่างกรุงเทพมหานครให้ได้นะครับ
เพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬา ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติ
ดูจากสถานการณ์ใน 2วันแรกนี่น่าจะนำแล้วครับ
ยืนเคารพธงประจำจังหวัดขอเรียนเชิญค่ะ
ของกาญจนบุรีครับเงินภูเก็ต
ในการแข่งขันในครั้งนี้กาญจนบุรีเจ้าภาพเองก็หวังไม่น้อยเลยนะครับกับเหรียญรางวัล ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันเนี่ยเยอะเป็นอันดับ2รองจากกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับ
ขอขอบพระคุณท่านดำรงชัยเสนา
เพราะฉะนั้นแน่นอนครับความคาดหวัง
ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต
ในเรื่องของเหรียญรางวัลเนี่ย ก็มีพอสมควรอยู่แล้วครับ
ที่ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลกับนักกีฬาค่ะ
แต่ก็แอบ ถ่อมตัวนะครับก็บอกว่าต้องให้กรุงเทพมหานครแล้วครับ ตำแหน่ง เจ้าเหรียญทองแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นการหลอกให้ตายใจก่อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูครับบทสรุป วันที่ 29 เลยครับรู้ผลแล้วครับใครเป็นเจ้าเหรียญทอง เดี๋ยวเราจะมีไฮไลท์การแข่งขันให้รับชมนะครับในรุ่น 63 กิโลกรัมหญิงแล้วก็รุ่น 77 กิโลกรัมหญิงก่อนที่จะลากันไปนะครับ
ลำดับต่อไปที่ประเภทโนกิไม่เกิน 62 กิโลกรัม ในรุ่นบุคคลชาย เพื่อเป็นเกียรติกับนักกีฬาขอเรียนเชิญท่านธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศ
วันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการแข่งขันแล้วสำหรับยูโรนะครับ
นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตให้เกียรติรางวัลนักกีฬา
เมื่อกี้